บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 25 เดือนมิถุนายน ในหัวข้อเรื่อง บุตรของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 32 ไปจนถึงบทที่ 5 ข้อที่ 10 นะครับ พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 32 ไปจนถึงบทที่ 5 ข้อที่ 10 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า และท่านจงเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกัน และอภัยโทษให้กัน เหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น เหตุฉะนั้นท่านจงเลียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิตในความรัก เหมือนดังที่พระคริสต์ ได้ทรงรักเราทั้งหลาย และทรงประทานพระองค์เองเพื่อเรา ให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาอันเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า แต่การเอ่ยถึงการล่วงประเวณี การลามกต่างๆ และการละโมบ อย่าให้มีขึ้นในพวกท่านเลย จะได้สมกับที่ท่านเป็นธรรมิกชน ทั้งอย่าพูดหยาบคาย พูดเล่นไม่เป็นเรื่อง และพูดตลกหยาบโลนเกเร ซึ่งเป็นการไม่สมควร แต่ให้ขอบพระคุณดีกว่า ท่านจงรู้แน่ว่า คนล่วงประเวณี คนลามก คนละโมบ ที่เป็นเหมือนคนที่นับถือรูปเคารพ จะมีส่วนในแผ่นดินของพระคริสต์และพระเจ้า เป็นมรดกก็หามิได้ อย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านด้วยคำพูดที่เหลวไหล เพราะการกระทำเหล่านั้นเอง พระเจ้าจะทรงลงพระอาชญาแก่ผู้ที่ไม่เชื่อฟัง เหตุฉะนั้นท่านอย่าคบหาสมาคมกับคนเหล่านั้นเลย เพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืด แต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้ว ในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง โดยว่าผลของความสว่างนั้น คือความดีทุกอย่าง และความชอบธรรมทั้งมวล และความจริงทั้งสิ้น ท่านจงพิสูจน์ดูว่า ทำประการใด จึงจะเป็นที่ชอบพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณผู้ฟังครับผมเคยพูดในการประชุมของคู่แต่งงานที่ไม่มีลูกครั้งหนึ่ง นะครับผู้เข้าร่วมหลายคนที่หัวใจสลายจากการไม่มีลูกรู้สึกหมดหวังกับอนาคต ผมพยายามให้กำลังใจพวกเขาเพราะผมเองก็ไม่มีลูกเช่นกัน พวกคุณสามารถมีชีวิตที่มีความหมายได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อหรือแม่ ผมพูดออกไป และผมยังกล่าวต่อไปอีกว่า ผมเชื่อว่าพวกคุณถูกสร้างอย่างมหัศจรรย์และน่าครั่นคร้าม และมีจุดมุ่งหมายใหม่ให้พวกคุณค้นหา คุณผู้ฟังครับหลังจากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาผมพร้อมน้ำตา และเธอกล่าวว่า ขอบคุณฉันรู้สึกไร้ค่ามาตลอดเพราะไม่มีลูก และต้องได้ยินว่าฉันถูกสร้างมาอย่างมหัศจรรย์และน่าครั่นคร้าม ผมถามว่าเธอเชื่อในพระเยซูหรือไม่ เธอกล่าวว่า ฉันละทิ้งพระเจ้าเมื่อหลายปีก่อนแต่ฉันต้องมีความสัมพันธ์กับพระองค์อีกครั้ง คุณผู้ฟังครับเหตุการณ์เช่นนี้เตือนผมถึงความลึกซึ้งของพระกิตติคุณ สถานะบางอย่างเช่นพ่อและแม่เป็นเรื่องยากที่จะบรรลุเป้าหมาย สถานะอื่นๆในด้านอาชีพการงานอาจจะหายไป จากการถูกเลิกจ้างแต่โดยทางของพระเยซูเราได้กลายเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าซึ่งเป็นสถานะที่ไม่มีใครขโมยไปได้ และเมื่อนั้นเราจะสามารถดำเนินชีวิตในความรักอันเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิตที่อยู่เหนือบทบาทและตำแหน่งหน้าที่ใดๆคุณผู้ฟังครับ มนุษย์ทุกคนล้วนมหัศจรรย์และน่าครั่นคราม และทุกคนที่ติดตามพระเยซูก็จะกลายเป็นบุตรของพระเจ้านะครับผู้หญิงคนนั้นที่ครั้งหนึ่งเคยสิ้นหวังได้จากไปพร้อมความหวังที่จะค้นหาตัวตนและจุดมุ่งหมายซึ่งใหญ่กว่าที่โลกนี้จะให้ได้ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูอีกครั้งว่า วันนี้มีใครที่กำลังสิ้นหวังที่คุณจะสามารถยืนยันกับเขาว่า เขาถูกสร้างอย่างมหัศจรรย์ หรือไม่ คุณสามารถแบ่งปันข้อเสนอในการเป็นลูกของพระเจ้ากับใครได้บ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ชีวิตที่ครบบริบูรณ์นั้นมีเพียงพระองค์ผู้เดียวที่สามารถประทานให้ได้ ข้าพระองค์ขอรับชีวิตนั้นจากพระองค์เอเมน
ไม่มีใครดีที่สุด เพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาป ภายใต้คำแช่งสาป ความบาปที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า ค่าจ้างของความบาป คือความพินาศชั่วนิรันดร์ ของประทานจากสวรรค์ ช่วยไถ่โทษท่านพ้นจากความตาย คือพระเยซู สละชีวิตพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระบิดา เสด็จจากสวรรค์ เบื้องบนพระองค์ลงมากำเนิดใน โลกาเพื่อช่วยคนทรงช่วยทุกชีวิตพระเยซูยอมทุกทน แบกบาปท่วมทนยอมสิ้นพระชนบนกางเขนผ่านไปถึงวันที่สามพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายมีชัยเหนือบาปทั้งหลายชนะความตายฟื้นคืนพระชน ชีวิตจะดีที่สุด ถ้าหากมนุษย์ชนะความบาป พ้นจากคำแช่งสาป พ้นจากความตายสู่นิรันดร์ คือพระเยซู สละชีวิตพระองค์เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์พระบิดา เสด็จจากสวรรค์ เบื้องบนพระองค์ลงมากำเนิดในโลกาเพื่อช่วยคนทรงช่วยทุกชีวิตพระเยซูยอมทุกข์ทน แบกบาปท่วมทนยอมสิ้นพระชนบนกางเขนผ่านไปถึงวันที่สามพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายมีชัยเหนือบาปทั้งหลายชนะความตายฟื้นคืนพระชน ชีวิตที่ดีที่สุด ถ้าหากมนุษย์ชนะความบาป พ้นจากคำแช่งสาป พ้นจากความตายสู่นิรันดร์ ของประทานจากสวรรค์ ช่วยไถ่โทษท่านคือองค์พระคริสต์ ชนะบาปในชีวิต เปิดหัวใจให้พระคริสต์ครอบครอง ทาราทารารา โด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 